สวัสดีครับน้องๆชาว Roblox ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้พี่จะมารีวิว ตัวหอคอยชั้นที่ห้าสิบนะครับผมนี่ จะอยู่ชั้นที่ห้าสิบเลยนี่นะครับผม เมื่อเราเล่นจบด่านห้าสิบเราก็จะได้ตัวละครนี้มานะ เป็นโกฮังนะโกฮัง นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ เป็นร่างแขนขาดเนาะ passive ติดตัวก็จะเป็น Resist เอ ที เค ก็คือสะสม damage ขึ้นเรื่อยๆจนครบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี การตีคีได้ด้วย แต่ว่าไม่มีเคาน์เตอร์เนาะจริงๆอยากให้เป็นคีเคาน์เตอร์จังเลย น่าจะดีอ่ะ อันนี้พี่ก็ไปเก็บ damage มาเรียบร้อยแล้ว ตัวละครมันวางได้สามตัวเนาะเดี๋ยวพี่ทำการ อีโว ก่อนแล้วกันดูซิว่า passive จะเปลี่ยนหรือเปล่า นี่พี่ก็ไปเก็บ damage เก็บของอะไรมาเรียบร้อยแล้ว damage เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเนาะดูดิจาก สองพัน เป็น เจ็ดพัน เลย passive ไม่เปลี่ยน เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง อืมเป็นร่างแขนขาด อ่ะ อีโวได้แค่ขั้นเดียวเนาะเป็น เอส อาร์ บวกเฉยๆ อ่ะ อัพเวลให้มันกัน passive เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็มี buff คนที่อยู่ในระยะที่เป็นที่มี category ของ นี่นะ อันเนี้ยสปิริตอะไรเนี่ย เดี๋ยวกดให้ดู อ่ะ นี่นี่นี่ จะ buff ให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มได้ เพิ่มได้มากสุดถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ นี่มันจะ buff ให้ตัวพวกนี้ได้ ที่มี category ของอันนี้เนาะ นี่ จะเพิ่มหมดเลย เดี๋ยวพี่เอาลองไปสักตัวแล้วกัน เอาเบจิโต้ไปด้วย เอาไปลองดูว่ามันจะ buff ขึ้นเยอะขนาดไหน อ่ะ เอาไปอยู่แล้ว เป็นธาตุแสง ไป test กันดูดีกว่าว่ารูปแบบการโจมตีมันจะมียังไงบ้างเนาะ training โอเค อันนี้ โอเค พอเรามาถึงก็ เสกมอนก่อน เอาเลือดเยอะๆเลย แล้วก็ วิ่งศูนย์พอไม่ต้องขยับไปไหนให้มันอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ โอเค ดูซิรูปแบบการโจมตีแรกเป็น Circle เอ โอ อี นะ โอ้โห วงค่อนข้างใหญ่ วง Circle ค่อนข้างใหญ่ ระยะการโจมตีก็ ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน รูปปั้นจะได้ไม่บัง เดี๋ยวพี่เปิดเอฟเฟกต์ให้ดูกัน เอาแบบสูงไปเลย ตีสามฮิตนะ มันมี Resist เอ ที เค อยู่ไม่ใช่หรอ ทำไมมันถึงไม่สะสม damage หรือต้องอัพขั้นหนึ่งก่อน โอเคครับ ขั้นแรก damage ก็อยู่ประมาณ หกหมื่นเนาะ เพราะว่าพี่ใส่ buff Giant มาบวก damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ leader ของมันอีก damage มันก็เลยจะเยอะๆหน่อย ขั้นแรก โอเค สะสม damage แล้วอ๋อเมื่อกี้มันน่าจะตันแล้ว damage มันน่าจะตันแล้วมันเลยไม่เพิ่ม อ่ะอันนี้มันก็สะสม damage ครบแล้ว เนี่ย พอมอนเลือดเยอะไง มันเลยเก็บ damage ไว้ โอเค ดูขั้นต่อไปเนาะ บวกระยะห้าบวก damage สองหมื่นยังไม่เพิ่มหรือลดเวลาการโจมตี นะ เห็นไหมทุกครั้งการโจมตีมันสะสม อ่ะ ตันละ เรายิ่งอัพมันจะยิ่งสะสมเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ จนกว่าจะครบ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันน่าจะครบ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ตั้งต้นมัน มันก็เลย มันก็เลยสุดแล้ว เราต้องอัพอีก ต่อไปขั้นสี่ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเนาะเป็น Ultimate Special Beam อันนี้น่าจะเป็นพลังคลื่นเต่าปะ บวกระยะ ยี่สิบ บวก damage เจ็ดหมื่น แล้วก็เพิ่มเวลาการโจมตีเพิ่มอีกหนึ่งวิ เป็น ห้าจุดห้า วิ อ๋อ จริงด้วย ดูเห็นไหมสะสม damage รัวๆเลย อ่า เห็นไหม damage ขึ้นเรื่อยๆ โอเค ตันละ แป๊บเดียว มันเก็บง่ายอ่ะ ถ้ายิ่งมอนเยอะๆ หรือว่าได้ทำ damage บ่อยๆอ่ะ ไอ ไอเนี้ย Resist เอ ที เค เนี่ย อ่านว่าอะไรนะ พี่อ่านผิดแน่เลย ชอบออกเสียงผิดตลอดเลยไอ้คำนี้ แบบว่าเหมือนติดเป็นนิสัยแล้วอะอ่านผิดแล้วก็อ่านผิดตลอดเลย ถ้าเกิดไม่ ไม่ได้ไปหาคำเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย แปลใน Google Translate มันบอกว่า Raise มันคือการเพิ่มพลัง โอเค ดูขั้นต่อไป ยังไม่เปลี่ยนเนาะ เห็นไหม ทุกครั้งที่เราอัพมันจะสะสม damage เพิ่มขึ้นได้ทุกครั้งเลย อันนี้ยังไม่เปลี่ยน โอเค ต่อไปขั้นเจ็ดจะเปลี่ยนละ เป็น Fusion Beam บวกการโจมตี บวกเวลาขึ้นอีกสองวิ ก็จะกลายเป็นแปดวิ โอ้ย นานขึ้นนะ ถ้าเป็น Full เอ โอ อี จะโอเคอยู่ แต่นี้มัน มันบอกว่าเป็นลายก็น่าจะเป็นเส้นตรงอะ ก็จะเป็นพลังขึ้นเต่า แต่แบบมีคนมาช่วยหรือเปล่า เป็นตัวที่ใช้ยากอยู่นะ ถ้าเป็นการโจมตีที่เป็นทางตรงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดทางมันซิกแซกอะ คือ คือใช้ไม่ได้เลย แต่มันไม่ตีแอร์ด้วย โอเค ดูสิ เป็นการปล่อยพลังขึ้นเต่าข้างเดียว ดูดิ สะ สะสม damage อย่างรัวๆ ดูดิ เพิ่มขึ้นอย่างเยอะ ถ้าเกิดคนที่มี buff Honor One น่าจะ damage เยอะกว่านี้ เห็นไหมดูดิ สะสม damage ได้นานมากด้วย โอเค สุดละ หนึ่งจุดแปด ขั้นเจ็ด damage หนึ่งจุดแปด ล้าน คีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็น่าจะติดทุกหลอกแล้วดูดิ หลายฮิตด้วย เก้าฮิตเลยปะ มันไวอ่ะ พี่ลืมปรับ พี่ลืมปรับลง สิบสองฮิตเลยปะ ถ้าพี่นับไม่ผิดนะ สิบสองฮิตอะ skill สวยอยู่นะ พลังขึ้นเต่ามือเดียว โอเค ลองอัพให้ตันเลยดีกว่า ดูซิว่า damage จะสุดเท่าไหร่ อันนี้คือแบบเดิมๆ ไม่มี buff อะไรผสมเลยนะ เอฟเฟกต์ค่อนข้างแสบตาหน่อย ตอนแรกคิดว่าจะมีโกคูออกมาช่วยปล่อยพลังอีก เพิ่มอีกซะอีก ปรับคูณเลยแล้วกัน โอเค ตันละ อยู่ที่ อันนี้เป็น buff Giant บวก damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี stack ที่เป็น ร้อยสิบห้า สีแดงเนาะ เวลาคนรีอ่ะ พี่ก็รีเป็น damage ร้อยสิบห้า แล้วก็มี buff พาร์ทอ่า passive ตัวของตัวมันเองอีก category อ่ะ เวลายืนเป็น leader อ่ะ พี่ก็จะได้อยู่ประมาณ สาม เอ็ม ถ้าเกิดเป็นโฮเนอร์วันพี่น่าจะว่าประมาณสัก สิบ เอ็ม น่าจะได้เลยปะ เพราะว่า reroll พี่หมดแล้ว พี่พี่เลยแค่รีได้แค่ buff นี่แหละ เราลองมาดูดิว่ามันมันจะ buff เบจิโต้ขึ้นจริงไหม อ่ะสมมติว่าเบจิโต้มัน อ่ะไม่ต้องตียืนเฉยๆพอ เอาเบจิโต้ไม่แปลงร่างอ่ะ เอาแปลงละ โอเค เบจิโต้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถ้าเกิดเราวางอ่ะมันจะ buff ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะเออ buff จริงนะ buff buff จริง buff จริง buff แบบเห็นทันตาเลย สามหมื่น ถ้าเกิดเรายิ่งอัพมันจะยิ่งเพิ่ม damage ใช่ไหมมันบอกว่า ขึ้นอยู่กับการอัพเกรด สามหมื่นสี่ อัพสองขั้นเหรอ อัพสองขั้นขึ้นขึ้นรอบหนึ่งเหรอ อันนี้สามหมื่นสี่นะ อ่ะสามหมื่นสี่เหมือนเดิม อ๋อ มันขึ้นเลยทุกครั้งที่เราอัพอัพเกรดมันจะ damage จะขึ้นเลยเห็นปะสามหมื่นหก อัพเสร็จแล้วต้องรอพักหนึ่งอ่าเห็นไหมมันจะเพิ่ม damage ให้ทีละสองพัน ก็คือทีละสามสามสามเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์อ่ะ มากสุดได้ถึงหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ถ้าเราอัพตันอะ ตัวที่อยู่ในวงอะ ถ้าเกิดเราเล่นกับเพื่อนหลายๆคนแล้วเล่นทีมแบบที่มี category ของอันเนี้ย ของตัวที่มัน buff ได้อะแสดงว่าอารมณ์เหมือน buff ได้อีกเรื่อยๆเลยเนาะเกมนี้ damage น่าจะแบบเยอะมากเยอะเลยอะโอเคตันละ สี่หมื่นหกจากสองหมื่นจากสองหมื่นเจ็ดปะ จากสองหมื่นแปดเป็นสี่หมื่นหกถ้าเกิดเราให้มันเก็บ damage ด้วยล่ะมันจะเพิ่มขึ้นไหม มีผลปะ อ๋อ ไม่มีผลนะ อ่า เพิ่มก็ต่อเมื่อเราอัปเกรดตัวละครอย่างเดียว โอเคครับผม โกฮัง ตัวหอคอยชั้นห้าสิบ ดูเหมือนจะได้นอนนอนค้างอีกแล้วแหละ ใครอยากเก็บสะสมสายสะสมก็ไปรีบลงหอคอยกันนะ ลงมาเก็บไว้ เผื่อได้ใช้ในอนาคต ตัวละครมันก็ค่อนข้างเท่อยู่นะ เอาจริง แต่หัวมันเรืองแสงมากเลยอะเดี๋ยวนะมันมี passive บอกอยู่ เพิ่มดาอ่าเพิ่ม damage ให้ unit ในระยะทุกในที่มี category ของอันนี้ spirit category ทุก อ๋อเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกเจ็ดเปอร์เซ็นต์จนครบหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างดีอยู่ ไปแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า จะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวพี่เอามารีวิวให้อีก พี่จะรีบทำเพราะทุกตัวพี่นั่งหาเองนั่งอีโวเองหมดเลย ก็เลยอาจจะนานอาจอาจจะนานหน่อยอาจจะช้าหน่อยกว่าคนอื่นเขาเนาะไงก็ขอบคุณที่น้องๆดูดูช่องพี่นะ ไปละ เจอกันใหม่